เอาว่า เฮ้ย ผมเล่นตัวนี้ค้างไว้ที่เซิร์ฟนี้ฮะ โอเค มะเขือเทศเต็มเลยตัวนี้ ปืนมีกระสุนไหมเนี่ย อันนี้ลูกซองแฝด มีอยู่2นัด ส่วนอันนี้ไม่มีลูกกระสุนเลย โมซิน โอเค ไปฟาร์มของต่อ ที่เล่นคราวก่อนมันเป็นเซิร์ฟ มันไม่ใช่ Official ครับ เป็นเซิร์ฟ community นะฮะ เป็นของส่วนบุคคลที่เขาสร้างเปิดเซิร์ฟขึ้นมานะครับ แล้วเราไปเล่นของเขา แล้วก็ดูเหมือนว่าเซิร์ฟมันปิดไปแล้ว หรือปิดชั่วคราวก็ไม่รู้นะฮะ วันนี้เราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเฮ้ย repeater ใช้จุด357ลูกกระสุนผมไม่ค่อยมีอะดิ มีแต่ยา <laughs> ไอตัวนี้ยาเยอะ น่าใช้ไหม น่าใช้อยู่นะ แต่กระเป๋าผมมันเป็นกระเป๋าเล็กอะมันแบกไม่ได้เยอะว่ะ ไม่เป็นไร อย่าแบกเยอะ เดี๋ยว stamina มันน้อยลงนะฮะ ยิ่งแบกของเยอะ stamina เราก็ยิ่งรับไม่ไหว สั้นลงเรื่อยๆ เอาว่ะ เฮ้ย small gift box เฉยเลย ข้างใน อ้าว นี่ไงได้ถ่านไฟฉายแล้ว มา flare กับระเบิดมือ ระเบิดมือนี่ก็น่าสนใจ ใช้2ช่องเหรอ ไหนขอเคลียร์หน่อยซิช่องนะ เอาไปแค่นี้พอครับ ไม่ต้องเอาเยอะ อุ้ย แม็กปืนอีกแล้ว ขึ้นข้างบนดูสิเสื้ออะไรอ๋อดูดีกว่านิดหน่อย เอาว่ะ เฮ้ยระเบิดเหน็บข้างได้ อย่างเท่ เอา ของดีๆทั้งนั้นตรงนี้ฮ่าฮ่า ฝนตกก็ไม่กลัว ไปไหนไปทางไหนทางไหนทางนี้สิครับ อุ้ยประตูเปิดแล้ว ใครเปิดเราเปิดเหรอไม่ได้เปิดนะแสดงว่ามีคนนะ แน่นอน เนี่ยประตูเปิดหมดแล้ว ต้องระแวงไว้ก่อน ถือปืนไว้ก่อน แก๊สแลมป์ เบสบอล แต่เบสบอลมันใช้ดีนะ ช่วงมันยาวด้วยฮะ กระเป๋ามันใส่เบสบอลไม่ได้นะฮะ เฮ้ยเจอถ่านอีกแล้ว ไฟฉายนี่ เอามาใช้เลยนี่เบอร์ 4 เปิดไฟ ปิดไฟ อุ้ยเอาว่ะ เสียเลือดเสียน้ำลงมาดูบ้านข้างล่างเขานี่บ้างฮะ ประตูเปิดหรือยัง เฮ้ยเหมือนไม่ได้เปิดเลย เนี่ยของยังอยู่เลย กระเป๋า42เหมือนกันไม่เอา ไปต่อ แต่มันประหลาดตรงที่ว่าไม่มีซอมบี้เลยนี่แหละ อาจจะเพราะฝนตกครับ มันก็ไม่ได้ยินเสียงเราด้วย ทำไมมีกล่อง คลิปบล็อกเยอะจัง อันนี้คนเอาไปแล้ว ใครมาเอาของไปนะ ปิดประตูให้เราซะด้วย หมดเกลี้ยงเลยบ้านนี้ เพลงอะไรวะ 20 อันนี้ก็ 20 ไม่มีอะไรเลย อันนี้บ้านชั้นเดียว เฮ้ย ซอมบี้ ค้อน ค้อนจิ๋วอะ ไหนไปไหนต่อดี เครื่องยนต์อีกแล้ว มีคนไหมที่นี่ หมวกฮอกกี้อีกแล้ว อ๋อ ตรงนี้มันน่าจะ เหมือนมีอาหารกระป๋องไหม ตุนไว้ก่อนครับ ถึงจะมีมะเขือเทศเยอะแล้วก็ตาม เย้ย ไม่มีอะไรเลย นี่ไงสตรอเบอรี่ ซึ่งหยิบไม่ได้ มันเต็ม อาหารดีกว่าฮะ ดูสิ หมดแล้วแถบนี้ เข้าหมู่บ้านนู้นกันเถอะ อันนั้นมันไม่ใช่หมู่บ้านนี่หว่า มันเป็นถนนที่มีรถ อพาร์ตเมนต์นี่ก็ไม่น่าอยู่เลย เฮ้ยแต่ตึกนี้เข้าไม่ได้นี่หว่า มีซอมบี้ยืนอยู่ตรงนั้นฮะ มาดิ ตีหัวแตกอะ ไปดีกว่า ชึบ นั่นไงเสียเลือดอีก เฮ้ย ชึบ บ้านนี้อุ๊ยประตูเปิด ประตูเปิดแล้วเอาวะ เรากำลังไล่ตามใครบางคน ที่มาแถวนี้อยู่นะฮะ เขาอาจจะยังอยู่อุ๊ยมันมีของขวัญให้ทุกบ้านเลย Pistol Flashlight แต่เราไม่มีปืนสั้นเลยนะเก็บไปก่อน กระสุน 7.62 นี่ไงเป็นกระสุนของปืนอันนี้ ในที่สุดก็ได้ใช้ อ๋อเราต้องแกะก่อนครับ สักครู่ครับแกะก่อนครับเดี๋ยวครับ ไว้ที่เดิมสิ เอาว่า แกะกล่องกระสุน อุ้ย20 นัดเลยเอาว่าผมมีโมซินฮะ ของดี พูดเราเลยว่าของดี ใส่ กดอาครั้ง1 นัด ใส่ได้กี่นัดนะ เราไม่มี แมกกาซีนนะฮะเราก็ต้องใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนเจ้านี่เดี๋ยวใส่ถ่าน ได้แค่5นัดนะครับรวมๆแล้ว ถ้าเอามาถือไว้ มันจะมีฐาน ยัดเข้าไปฟึบ ไง แค่นี้ก็ไม่เปลืองพื้นที่แล้ว เอาว่ะ ของดีมีให้ใช้ 7.62 เอามารวมๆไว้ครับรวมๆไว้ตรงนี้นี่แม็กมึก พร้อมลุยเลยทีนี้ มีใคร แถวนี้บ้างให้ทดสอบปืนจ้า อุ้ย ว่ายน้ำไปไหม เปียกเลย เปิดยัง ยังเหรอ ตะข่ายดักปลาเหรอ ถามจริง เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินแว่วๆนะฮะ มีใครไหม ไม่มีนะ นี่อะไรอ่ะ อาหารกระป๋องเหรอ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องได้กินแน่นอน เฮ้ย รองเท้าวิ่ง อันนี้มันพังแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าใหม่ จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นไหมนะ เดี๋ยวติดอะไร เหมือนมันยังไม่มีใครมาฟาร์มตรงนี้นะฮะ แต่เราต้องระวังไว้ก่อน อุ้ย สปัตเตอร์ 22 ใช้จุด22 มันอันเดียวกันไหมเนี่ย ไม่เหมือนนะ อันนี้ 12 GA แต่ว่า มีกระสุนก็จริงแต่แบกไม่ไหวแล้วฮะ เรายังไม่มี กล่องเก็บของด้วย ผมว่าจะไปอยู่ในเมืองซะหน่อย ไปสร้างกล่องเก็บของไว้ สักบ้านหนึ่งสักตึกหนึ่งนะฮะ เฮ้ย อันนี้เปิดแล้ว กระสุนลูกซอง ที่เปิดกระป๋อง ไม่จำเป็น อุ้ย โดนหนีบตลอดเลยฮะ ประตูตรงนี้ โดนหนีบเก่ง อุ้ย มันเปิดฝั่งไหนมันก็ตีใส่หน้าว่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ปืนอันนี้แม่นเปล่าวะ ใช้ได้ จริงๆก็ไม่แม่นเลย ไม่มีกล้อง แถมเสียงดังมากๆ อ๋อ ทำไมตัวมันค้าง เดี๋ยวเมาส์ค้าง เออ ลุมเหรอ ลุมเหรอ มาสิ กระโดดมาพวก เออ ฆ่าให้หมดเมืองเลย ซอมบี้ หมดสิครับ แม่ มีของกินให้ด้วยเหรอ เยี่ยม กลัวที่ไหน มาดิฮะ อ้าว ตายไวจุง ขัดลำกล้องแฮะ นี่ดีกว่า สร้างบ้านอยู่แถวนี้ดีกว่า บ้านนี้ก็หลังใหญ่ดีนะ คุณยาย นี่ ซอมบี้ยาย โอ้โห ไม่ตายง่ายซะด้วย ไม่มีอะไรเลย ไม่น่าอยู่เท่าไหร่นะฮะ ประตูเปิดแล้วนี่หว่า นี่ไง ใครเปิด อันนี้คือประตูเปิดด้านหลังแล้ว มาสิ ไม่มีอะไรมาให้กินเลย อยากได้ลูกกระสุนเยอะๆ นี่อะไรอะ รีพีเตอร์อีกแล้วเหรอ ต้องหากระเป๋า 80 ช่องนะ ด่วนๆเลย หิวน้ำซะและ โอ้โห แถวนี้ มีคนมาปล้นไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้เปลืองช่องมากครับ ต้องกินเลย เฮ้ย มันก็ไม่หมดสักทีเดียวนะ เดี๋ยวก่อนทำไมหยิบไม่ได้ กินให้หมดสิ เออ แหม แน่นอน ฟึบ มีแต่แมกกาซีนปืนพกสั้น เมื่อไหร่จะได้ ตัวปืนเนาะ เฮ้ย สตามิน่าหมด เอ้ย นี่มันต้องท่านี้ วิ่งตี เฮ้ยตรงนั้นนี่ไงมีแปลงปลูกผัก ผมอยากได้ จอบอะฮะหรือไม่ก็พลั่ว แก๊สแลมป์ อยากได้ไม่จอบก็พลั่ว นี่เขาแจกอะไรกันหนอ ทำไมใส่ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่เหมือนกันเหรอคนละแบบเหรอ อ่ะ ใส่ไม่ได้เฉยเลย ถ้างั้นก็ใส่กระเป๋าไว้เฉยๆอุ้ยไม่ได้เต็ม อะไรวะตอนแรกมันยังใส่อันนี้ได้อยู่เลยอ๋อ มันจะพังแล้ว อ้าว ถอดปุ๊บหายปั๊บ ปะโถ กล่องมันพังจริงฮะ งั้นค้อนทิ้งไปครับเอาลูกระเบิดมาใส่นี่ เฮ้ยเราใกล้เข้าเมืองแล้วฮะ เป็นบ้านที่ว่างเปล่าอีกแล้ว แล้วก็ปลูกฟักทองไว้อีกแล้ว คนเหรอวะนะ คนหรือซอมบี้ เสียงอะไรวะ ตื่นเต้นเว้ย เพอร์เลอร์ชะมัด โอ้โหประตูบ้านฉาบปูน อ๋อประตูอยู่นี่ชึบ อุ้ยกระสุนอีกแล้วเอามา นี่ชุดอะไรอ่ะ bomber jacket 30 ช่อง สวยดีนะ อันนี้เกือบพังแล้วมัน damage แล้ว โห เหมาะกับหมวกที่ใส่มาก บอกเลยว่าคันเทพ ไปดีกว่าครับ อยู่ไปก็เวียนหัว อ่ะ ซอมบี้ไปแล้ว อุ้ย โอ้โห สตามิน่าหมดอีก เห็นปะไม่เห็น เยี่ยม เสร็จผมสิฮะ ประแจไม่เอาเฟ้ย ขอปืนหน่อย มีดสเต็กมีแล้ว สรุปว่าพวกเองเห็นเหรอเนี่ย เออ อ๋อล้มเลยเหรอ บ๊ายบาย อ้าวทำไมมันตรวจสอบไม่ได้ โอเค เอ้า ไม่มีทางออกด้วย ออกได้ทางเดียว กางเกงล่ะ อุ้ย กระโดดขึ้นไปตายข้างบนเหรอ ขี้โกงไปปะ พวกนายนี่แน่มากจริงๆ ตายซะสูงเลย ปืน ขอปืนหน่อย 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 หมวกตำรวจ เอ้ย ชุดนี้ดี เอาระเบิดไปใส่สิ นี่ มันต้องห้อยแบบนี้ นี่ไง เวลากดใช้ใช้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ห้อยไว้ก่อน เอาวะ ใส่หมวกไหม ฮะ หาเรื่องใส่หมวกดีกว่า เดี๋ยว ถอดก่อน ถอดก่อน เอาว่าผมกลายเป็นคุณตำรวจเว้ย ประตูเปิดหมดแล้ว เอ้า มีแม็กอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่เก็บกัน ดูแว่นเฉย เอาว่ะ คุณตำรวจมีแว่นด้วย แม็กปืนอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะโรบิน ของเต็มจริง ทำยังไงดี มีกระเป๋าไหม ต้องการกระเป๋าด่วนๆ อุ้ยมีข้าว อันนี้ของดี เอามากินสิ ชุดตำรวจจริงๆผมเนี่ย กินนานซะด้วย อันนี้เสื้อฮูด ไปต่อครับ